ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ สรุปหนังสือ คัมภีร์ชีวิตฉบับจิ๋ว A Little Book of Life เขียนโดย Ruskin Bond คำแนะนำในการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์ และมีความสุขจากผลงานคัมภีร์ชีวิตฉบับจิ๋ว A Little Book of Life ของ Ruskin Bond ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความประณีตและหลากหลายของชีวิตที่น่าสนใจ ช่วยเข้าใจตัวเราเองและมุมมองของเรา จงเชื่อในตัวเอง เพราะอีกไม่นานคนอื่นก็จะเชื่อในตัวเราเช่นกัน ความจริงและการมุ่งมั่น อย่าโกหกโดยไม่จำเป็นความจริงมีอำนาจมาก พี ดี James ความเข้มแข็งและความกระตือรือร้น อย่าอธิษฐานเพื่อชีวิตที่เรียบง่าย แต่ขอให้ตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็ง การเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือคนแปลกหน้าในยามทุกข์ใจ และวันหนึ่งเราจะได้รับความช่วยเหลือโดยที่ไม่คาดคิด ความเชื่อและการกระทำ ความคิดส่วนใหญ่ไม่เคยได้ผล เว้นแต่จะลงมือทำ ชัยชนะและการพัฒนาตนเอง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ เมื่อชนะตัวเอง ความสุขและความเข้มแข็ง ถ้าเรายิ้มได้เมื่อรู้สึกเจ็บความเจ็บปวดจะหายไปครึ่งหนึ่ง ความมั่งคั่งและการให้ คาดหวังสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่ดีจะมาเอง ถ้าคุณมีมากก็ให้ความมั่งคั่งแก่คนอื่น หากคุณมีน้อยก็ให้หัวใจของคุณแทน สุภาษิตอาหรับ การกล้าหาญและการมีระเบียบวินัย จงกล้าหาญ แต่ถ้าไม่มีความกล้าหาญ ก็จงมีแข้งขาที่แข็งแรง การปฏิเสธความขัดแย้ง จงหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท เราจะพบว่าการทะเลาะวิวาทส่วนใหญ่จะทำให้อ่อนแอทั้งสองฝ่าย ความเกรงใจและการอ่อนโยน ถ้าเรากลัวใคร เราจะให้คนนั้นมีอำนาจเหนือเรา จงอ่อนโยน แต่อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกเหยียบย่ำ การให้และการเหลือเชื่อ อย่าวัดความเอื้ออาทรของคุณโดยสิ่งที่คุณให้ แต่ให้วัดจากสิ่งที่คุณเหลือ เบชอป โฟลตัน เจ ชิน การพูดและการเรียนรู้ จงหลีกเลี่ยงการพูดเยอะ ยิ่งผู้ใดรู้น้อยเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งใช้เวลานานในการบอกเล่ามากเท่านั้น ความล้มเหลวไม่ใช่ความพ่ายแพ้ เป็นเพียงการเรียนรู้วิธีประสบความสำเร็จ การมีวางแผนและการลงมือทำ ถ้าดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เราบรรลุ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไปได้ การศึกษาและความรู้ การพยายามบางอย่างอาจจะทำให้ล้มเหลว แต่การไม่ลงมือทำ ทำให้ล้มเหลวแน่นอน จงซื่อสัตย์ต่อตนเอง แล้วจะซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น การสร้างความสำเร็จและความมุ่งมั่น อย่ายอมแพ้ หนึ่งความสำเร็จจะลบล้างความล้มเหลวมากมาย การมองอกมองในแง่ดี จงคิดถึงคนอื่นเหมือนกับว่าคุณเป็นคนคนนั้น ความยืดหยุ่นและการทำงานหนัก จงเป็นเหมือนน้ำ ไม่มีการหยุด แม้จะค่อยๆ หยดเล็กน้อยแค่ไหน น้ำก็ไปได้ทุกที่ ความพยายามและการประสบความสำเร็จ ชีวิตอาจแสนสั้น แต่รอยยิ้มเป็นความพยายามเพียงเสี้ยววินาที การเรียนรู้และการสอน เรามีอะไรมากมายให้เรียนรู้จากเด็กๆ ครูที่ดีจะเรียนรู้บางสิ่งจากลูกศิษย์ที่ดีเสมอ คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่ไม่คิดว่าตัวเองเป็นฉลาด การเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต มีแค่เปลี่ยนทิศทางใหม่เท่านั้น การทำงานตามความชำนาญและความรับผิดชอบ ทำในสิ่งที่เรารู้ดีที่สุด และทำมันให้ดีให้ไร้ที่ติ จากนั้นทุกสิ่งอย่างจะเข้าที่เอง ความมุ่งมั่นและการละเลย ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นผลมาจากความพยายามครั้งที่สองสามหรือแม้แต่ห้าสิบครั้ง เมื่อเกิดปัญหาขึ้นให้จัดการทันทีหากทำได้ ยิ่งเราอยู่กับปัญหานานเท่าไหร่ เราก็จะชอบมันน้อยลงเท่านั้น การต่อสู้และการสนุกกับชีวิต ถ้าบางครั้งชีวิตดูเหมือนการต่อสู้ก็ดีแล้ว จงสนุกกับการต่อสู้ ทำให้มันเป็นการต่อสู้ที่ดี การรับผิดชอบและการประเมินตัวเอง สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวเองสำคัญกว่าสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ เซเนกา ความสงบและการตั้งใจ ใจเย็นใจเย็น อย่าวางแผนชีวิตเร็วเกินไป ทำตามสัญชาตญาณของคุณ จงชื่นชมยินดีในชีวิต เจ็บปวดอย่างมีความหวัง ทำธุรกิจอย่างสนุกสนาน แล้วฝากที่เหลือไว้กับพระเจ้า ความประสบความสำเร็จและการทำงานร่วมกัน อย่าปล่อยให้ความสำเร็จของพวกเขามาบดบังความพยายามของเรา การวิเคราะห์และการปรับตัว ก่อนที่คุณจะอ่านเสียให้ถามตัวเองว่าสำคัญไหม การเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลง ในการจัดการตัวเองให้ใช้หัว แต่การจัดการกับผู้อื่น ให้ใช้หัวใจ เอลีนา โรสเวลต์ ความมุ่งมั่นและความตั้งใจ โดยทั่วไปเราสามารถประสบความสำเร็จได้ หากไม่ต้องการชัยชนะ ผู้ชนะจะรอผู้แพ้ปล่อยมือ การทำงานร่วมกันและความประสงค์ ช่วงเวลาที่แย่ที่สุด คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลาที่ดีเยี่ยม การเรียนรู้และการสร้างสรรค์ บุคคลที่มีการศึกษาอย่างแท้จริง คือผู้ที่ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่ไม่คิดว่าตัวเองเป็นฉลาด การเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต มีแค่เปลี่ยนทิศทางใหม่เท่านั้น การทำงานตามความชำนาญและความรับผิดชอบ ทำในสิ่งที่เรารู้ดีที่สุด และทำมันให้ดีให้ไร้ที่ติ จากนั้นทุกสิ่งอย่างจะเข้าที่เอง ความมุ่งมั่นและการละเลย ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นผลมาจากความพยายามครั้งที่สองสามหรือแม้แต่ห้าสิบครั้ง เมื่อเกิดปัญหาขึ้นให้จัดการทันทีหากทำได้ ยิ่งเราอยู่กับปัญหานานเท่าไหร่ เราก็จะชอบมันน้อยลงเท่านั้น การต่อสู้และการสนุกกับชีวิต ถ้าบางครั้งชีวิตดูเหมือนการต่อสู้ก็ดีแล้ว จงสนุกกับการต่อสู้ ทำให้มันเป็นการต่อสู้ที่ดี การรับผิดชอบและการประเมินตัวเอง สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวเองสำคัญกว่าสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ เซเนกา ความสงบและการตั้งใจ ใจเย็นใจเย็น อย่าวางแผนชีวิตเร็วเกินไป ทำตามสัญชาตญาณของคุณ จงชื่นชมยินดีในชีวิต เจ็บปวดอย่างมีความหวัง ทำธุรกิจอย่างสนุกสนาน แล้วฝากที่เหลือไว้กับพระเจ้า ความประสบความสำเร็จและการทำงานร่วมกัน อย่าปล่อยให้ความสำเร็จของพวกเขามาบดบังความพยายามของเรา การวิเคราะห์และการปรับตัว ก่อนที่คุณจะอ่านเสียให้ถามตัวเองว่าสำคัญไหม การเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลง ในการจัดการตัวเองให้ใช้หัว แต่การจัดการกับผู้อื่น ให้ใช้หัวใจ เอลีนา โรสเวลต์ ความมุ่งมั่นและความตั้งใจ โดยทั่วไปเราสามารถประสบความสำเร็จได้ หากไม่ต้องการชัยชนะ ผู้ชนะจะรอผู้แพ้ปล่อยมือ การทำงานร่วมกันและความประสงค์ ช่วงเวลาที่แย่ที่สุด คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลาที่ดีเยี่ยม การเรียนรู้และการสร้างสรรค์ บุคคลที่มีการศึกษาอย่างแท้จริง คือผู้ที่ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง การเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต มีแค่เปลี่ยนทิศทางใหม่เท่านั้น การทำงานตามความชำนาญและความรับผิดชอบ ทำในสิ่งที่เรารู้ดีที่สุด และทำมันให้ดีให้ไร้ที่ติ จากนั้นทุกสิ่งอย่างจะเข้าที่เอง ความมุ่งมั่นและความละเลย ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นผลมาจากความพยายามครั้งที่สองสามหรือแม้แต่ห้าสิบครั้ง เมื่อเกิดปัญหาขึ้นให้จัดการทันทีหากทำได้ ยิ่งเราอยู่กับปัญหานั้นเท่าไหร่ เราก็จะชอบมันน้อยลงเท่านั้น การต่อสู้และการสนุกกับชีวิต ถ้าบางครั้งชีวิตดูเหมือนการต่อสู้ก็ดีแล้ว จงสนุกกับการต่อสู้ ทำให้มันเป็นการต่อสู้ที่ดี การรับผิดชอบและการประเมินตัวเอง สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวเองสำคัญกว่าสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ เซเนกา ความสงบและการตั้งใจใจเย็นๆ อย่าวางแผนชีวิตเร็วเกินไป ทำตามสัญชาตญาณของคุณ จงชื่นชมยินดีในชีวิต เจ็บปวดอย่างมีความหวัง ทำธุรกิจอย่างสนุกสนาน แล้วฝากที่เหลือไว้กับพระเจ้า ความประสบความสำเร็จและการทำงานร่วมกัน อย่าปล่อยให้ความสำเร็จของพวกเขามาบดบังความพยายามของเรา การวิเคราะห์และการปรับตัว ก่อนที่คุณจะอ่านเสียให้ถามตัวเองว่าสำคัญไหม การเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลง ในการจัดการตัวเองให้ใช้หัว แต่การจัดการกับผู้อื่น ให้ใช้หัวใจ Eleanor Roosevelt ความมุ่งมั่นและความตั้งใจ โดยทั่วไปเราสามารถประสบความสำเร็จได้ หากไม่ต้องการชัยชนะ ผู้ชนะจะรอผู้แพ้ปล่อยมือ การทำงานร่วมกันและความประสงค์ ช่วงเวลาที่แย่ที่สุด คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลาที่ดีเยี่ยม การเรียนรู้และการสร้างสรรค์ บุคคลที่มีการศึกษาอย่างแท้จริง คือผู้ที่ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ความสำเร็จคือการเตรียมตัวและโอกาส บอบบี้ อันซาขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใดๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ